สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการ ดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์ AVRStudio นะครับ ก่อนอื่นต้องมีอีเมลก่อนจึงจะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Google แล้วก็ พิมพ์คำว่า AVRStudio นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ Atmel Studio ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็เข้ามาดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวบนนี้มันจะเป็นตัวไม่เต็มนะครับเอาเป็นตัวล่างนี่ Atmel Studio 6.1 อัปเดตนี่ครับ Installer Full นี่ครับ 786 เมกไอตัวนี้มัน 598 5 เมกเอาตัวเต็มนี่เลยนะครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็ ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็จะให้กรอกที่อยู่ชื่อ แล้วก็กรอกชื่อไปเลยนะครับ ชื่อ first name ชื่อ แล้ว last name นามสกุลนะครับ เสร็จแล้วอีเมลต้องเป็นอีเมล ที่จะ เขาจะส่งข้อมูลมาให้ดาวน์โหลดนะครับ confirm โอเค จากนั้น company นี่ก็คือบ้านนะครับ เอาเป็นบ้านก็แล้วกัน home smb เสร็จแล้วก็ <coughs> submit นะครับ อีเมลตรงนี้จำเป็นนะครับ จะต้องไม่ผิดนะครับ เพราะว่าจะส่งลิงก์ข้อมูล ลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับตรงนี้เรา submit นะครับ ยอมรับ submit ครับ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า please confirm your registration ให้เข้าไปที่อีเมลนะครับ ก็จะส่งมาเพื่อยืนยันว่าเรามีตัวตนจริงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่อีเมลของเรา โดยการ Gmail mail.com ไม่ต้อง .com ก็ได้ คลิก enter ไปเลย ไม่ขึ้น เปิดมาแล้วครับ gmail.com มาแล้วครับมาที่ Atmel นี่นะ ส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ Atmel Corporation นี่ครับ Put confirm your email address นี่ครับ ส่งไปครั้งครับ เนี่ย คลิกลิงก์นี้ครับ ส่งลิงก์มาให้ Your download waiting for you นี่ดาวน์โหลดได้เลยครับ นี่ put use the link below to download the file your request Atmel Studio 6.1 update full นะครับ เอา full โอเค คลิกเลย จากนั้นก็เซฟลงครับ เซฟอยู่ในที่ไหนครับ ดาวน์โหลดนะครับ เซฟลงไปเลยครับ ต้องรอเวลานะครับ ประมาณ 20 นาที ต้องรอพักหนึ่ง ดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ ทำการติดตั้ง ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปทำการ ติดตั้ง ตัวบนนี้ไม่ใช่นะครับ เมื่อก่อนติดตั้งไว้ตัวหนึ่ง เป็นรุ่นก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เอาออกไปแล้ว ทีนี้จะมาติดตั้งตัวใหม่นี่นะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไป สั่นดีๆอย่างเงี้ย เป็นไรว่าสั่นดีๆ เอาแห้งไปเลย มาแล้วครับ เครื่องมันอืดมากครับ มันเลยช้าไปหน่อย ตอนนี้ก็ทำการติดตั้ง เข้าไปแล้ว แล้วปิด Setup is already running. Please wait for the folder instance to finish and then try again. ต้องรอพักหนึ่ง มาแล้วครับ เป็น Installation Modify โอ้นี่แสดงว่า มันผมติดตั้งไว้ก่อนแล้ว แล้วมาติดตั้งซ้ำไป เอาออกแล้วแต่เอาออกไม่หมดโปรแกรมเดิม ก็บอกก็ modify ครับ modify ปรับปรุงใหม่ โอเค next next เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็คลิก finish แล้วก็คลิกโอเคไปเลยครับ คลิกปิดทิ้งไปเลยครับ ปิดทิ้งไป เสร็จแล้วครับ อ้าว next I accept the term next คลิก next คลิก next รอสักครู่ ก็ การลงก็เหมือนการลงโปรแกรมทั่วไป คลิก next next ไปเรื่อยๆ มันจบนะครับ คือตอนแรกผมลงโปรแกรมไว้รุ่นก่อน แล้วทีนี้ผมก็ uninstall ไปแต่มันคง uninstall ไปไม่หมด มันก็เลยมีการ modify การดาวน์โหลดก็ต้องใช้เวลารอสักครู่หนึ่งครับ การลงโปรแกรมใช้เวลานานพอสมควร MICROCONTROLLER AVR มีซอฟต์แวร์ให้ลงฟรีนะครับ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ตัวที่ลงฟรี ส่วนค่ายอื่น MICROCONTROLLER เช่น เคียว หรือว่า เช่น MCS 51 หรือ PIC พวกนั้นก็ จะต้อง เสียเงินนะครับ ส่วน MCS 51 นั้นถ้าเป็น มันจะมีแบบว่า เป็นแบบให้ใช้แต่ว่ามัน มีข้อจำกัด ถ้าเป็นตัวเต็มจะต้องเสียเงินทั้งหมด มีอันนี้ให้ฟรี การลงโปรแกรมใช้เวลานาน เดี๋ยวบทต่อไปจะสอนเกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรม เอาละครับ ตอนนี้ก็ ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด finish เลยครับ
หลังลาแล้วก็เดินเนี่ย ไป
กดไม่ไป มันเกิดแท้งเลยครับ แรมมันน้อยไปหน่อย แรมผมมันน้อยไป เนื่องจากข้อมูลมันเต็มไปหมดแล้ว <coughs> มันก็เลย
เดี๋ยวยัง
แห้งเลย
เดี๋ยวจนนั่นเลย อันนี้เสื่อมใช่ป่ะ อันนี้เสื่อม
อ้าวอย่างนี้ก็ <coughs> งั้นก็ต้องขอ
แบบนี้หมดทั้งวันเนี่ย
มันแห้งไปแล้ว
ไอ้เรื่องไอ้หมดทั้งวันเปียกเนี่ย
มันแห้งไปซะแล้วทำไง
มันนั่งกินแล้วภูมิใจเลยนะไฮริว เดี๋ยวมันเปียกรอบมึงทำไงรอบไม่ได้
แต่มันก็สำเร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวซ่อมหรอก
ต้องปิดเครื่องทีหนึ่งก่อน
มันใหม่กว่า
งั้น
รอบมัน
วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
เป็นแน่ โมเต็งเลย
สวัสดีครับ
โมเต็ง